สรุปอันดับการแข่งขันและตารางคะแนนหลังจบการแข่งขันสัปดาห์แรกของวอลเลย์บอล BYDSEAVLeague 2025 ประเภททีมชาย แชมป์สัปดาห์แรก ทีมชาติไทย ทีมอันดับ 55 ของโลก แข่ง 4 ชนะ 3 แพ้ 1 ได้ 9 คะแนน รองแชมป์ทีมชาติอินโดนีเซีย ทีมอันดับ 59 ของโลก แข่ง 4 ชนะ 3 แพ้ 1 ได้ 8 คะแนน อันดับที่ 3 ทีมชาติเวียดนาม ทีมอันดับ 61 ของโลก แข่ง 4 ชนะ 2 แพ้ 2 ได้ 7 คะแนน อันดับที่ 4 ทีมชาติฟิลิปปินส์เจ้าภาพ ทีมอันดับ 70 ของโลก แข่ง 4 ชนะ 2 แพ้ 2 ได้ 5 คะแนน และอันดับที่ 5 ทีมชาติกัมพูชา ทีมอันดับ 75 ของโลก แข่ง 4 ชนะ 0 แพ้ 4 ได้ 1 คะแนน รวมผลหลังจบการแข่งขันในสัปดาห์แรกของวอลเลย์บอล BYDSEAVLeague 2025 ประเภททีมชาย ทีมชาติไทย ทีมอันดับ 55 ของโลก เอาชนะ ทีมชาติอินโดนีเซีย ทีมอันดับ 59 ของโลก 3-1 เซต ด้วยคะแนน 22-25 25-21 25-22 และ 25-20 ทีมชาติฟิลิปปินส์เจ้าภาพ ทีมอันดับ 70 ของโลก เอาชนะ ทีมชาติเวียดนาม ทีมอันดับ 61 ของโลก 3-0 เซต ด้วยคะแนน 25-17 25-23 และ 25-19 ทีมชาติเวียดนาม ทีมอันดับ 61 ของโลก เอาชนะ ทีมชาติกัมพูชา ทีมอันดับ 75 ของโลก 3-0 เซต ด้วยคะแนน 25-23 25-20 และ 25-21 ทีมชาติฟิลิปปินส์เจ้าภาพ ทีมอันดับ 70 ของโลก แพ้ให้กับทีมชาติไทย ทีมอันดับ 55 ของโลก 0-3 เซต ด้วยคะแนน 16-25 22-25 และ 24-26 ทีมชาติกัมพูชา ทีมอันดับ 75 ของโลก แพ้ให้กับทีมชาติอินโดนีเซีย ทีมอันดับ 59 ของโลก 0-3 เซต ด้วยคะแนน 23-25 18-25 และ 23-25 ทีมชาติเวียดนาม ทีมอันดับ 61 ของโลก เอาชนะ ทีมชาติไทย ทีมอันดับ 55 ของโลก 3-1 เซต ด้วยคะแนน 29-31 25-22 25-18 และ 25-20 ทีมชาติอินโดนีเซีย ทีมอันดับ 59 ของโลก เอาชนะ ทีมชาติเวียดนาม ทีมอันดับ 61 ของโลก 3-2 เซต ด้วยคะแนน 25-18 23-25 25-21 22-25 และ 15-8 ทีมชาติกัมพูชา ทีมอันดับ 75 ของโลก แพ้ให้กับทีมชาติฟิลิปปินส์เจ้าภาพ ทีมอันดับ 70 ของโลก 2-3 เซต ด้วยคะแนน 21-25 27-25 5 30 32 25 23 และ 85 ทีมชาติไทย ทีมอันดับ 55 ของโลก เอาชนะ ทีมชาติกัมพูชา ทีมอันดับ 75 ของโลก 3-0 เซต ด้วยคะแนน 25-19 25-22 และ 25-16 และทีมชาติอินโดนีเซีย ทีมอันดับ 59 ของโลก เอาชนะ ทีมชาติฟิลิปปินส์เจ้าภาพ ทีมอันดับ 70 ของโลก 3-0 เซต ด้วยคะแนน 25-19 25-17 และ 25-17 อันดับโลกของแต่ละทีมสามารถเปลี่ยนแปลงได้ภายใน 1 วัน ลิงก์ชมถ่ายทอดสดและไฮไลท์การแข่งขันของทีมชาติไทย มีแนบอยู่ที่คำอธิบายวิดีโอด้านล่างหรือที่คอมเมนต์ปักหมุดนะครับ ผลการประกาศรางวัลส่วนบุคคลประจำการแข่งขัน วอลเลย์บอล BYDSEAVLeague 2025 ประเภททีมชายสัปดาห์แรก รางวัลผู้เล่นทรงคุณค่าหรือรางวัล MVP ได้แก่ อมรเทพคนหารจากทีมชาติไทย รางวัลเซตเตอร์ยอดเยี่ยมได้แก่ เจเซน นาธานาเอล คิลันตาจากทีมชาติอินโดนีเซีย รางวัลตัวตบหัวเสายอดเยี่ยมได้แก่ เหงียนหงอกถวน จากทีมชาติเวียดนาม และบอยอาเนส อาราบีจากทีมชาติอินโดนีเซีย รางวัลบล็อกกลางหรือบอลเร็วยอดเยี่ยมได้แก่ กฤษดานินสวัย จากทีมชาติไทย และตรันดุยตะเวียนจากทีมชาติเวียดนาม รางวัลบีหลังยอดเยี่ยมได้แก่ ลีโอ ออดิเลส จากทีมชาติฟิลิปปินส์ และรางวัลลิเบโรยอดเยี่ยมได้แก่ ธนพัฒน์เจริญสุขจากทีมชาติไทย ใครที่ชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา หรือจะสนับสนุนช่องนี้โดยผ่านช่องทางที่แนบอยู่ที่คำอธิบายวิดีโอด้านล่างหรือที่คอมเมนต์ปักหมุดก็ได้เช่นกันครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนช่องของเราในทุกช่องทาง ขอบคุณที่รับชมครับ